สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่น ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยิง 2 ประตู ในเกมที่บีจีปทุมพ่ายแพ้ให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป 2-4 ในศึก ACL 2023-2024 การแข่งขัน AFC Champions League ฤดูกาล 2023-2024 กลุ่ม I แมตช์เดย์ที่ 4 BG ปทุมยูไนเต็ด ลงสนามพบกับ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ แข่งขันเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาวาซากิ โทโดโรกิ สเตเดียม ประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Channel และ True Visions ผลการแข่งขันปรากฏว่า คาวาซากิ ฟรอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 4-2 รายชื่อผู้ทำประตูได้แก่ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 16 จากการยิงจุดโทษของ ยาสุโตะ วากิซากะ บีจีปทุมยูไนเต็ดตามตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 33 จากชนาธิป สรงกระสินธ์ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ขึ้นนำ 2-1 ในนาทีที่ 40 จากการยิงจุดโทษอีกครั้งของยาสุโตะ วากิซากะ บีจีปทุมยูไนเต็ดตามตีเสมอ 2-2 ในนาทีที่ 41 จากชนาธิป สรงกระสินธ์ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ขึ้นนำ 3-2 ในนาทีที่ 68 จากคาซึยะ ยามามุระ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ขึ้นนำ 4-2 ในนาทีที่ 90+8 จากไทเซอิ มิยาชิโร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยิง 2 ประตู ในเกมที่บีจีปทุมพ่ายแพ้ให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป 4-2 ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เมื่อประมาณ 30 ปีก่อน สโมสรและทีมชาติในอาเซียน แข็งแกร่งกว่าญี่ปุ่นมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ชนาธิปน่าทึ่งมาก ฉันอยากให้คุณมาเข้าร่วมกับฟรอนตาเล่อีกครั้ง 2 ประตูที่เสียไปถือว่าแย่มาก และ 2 ประตูแรกเป็นการยิงจุดโทษ ดังนั้นมันจึงเป็นชัยชนะที่ไม่ค่อยดีนัก ถ้าหากพวกเรายังคงเล่นกันแบบนี้ต่อไป พวกเราจะไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้ ดังนั้น พวกเราจะต้องเล่นให้รัดกุมขึ้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ทำให้ทุกคนมีความสุข ถึงแม้ว่า ชนะจะกลับมาแก้แค้น แต่มันก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัว เนื่องจากพวกเราสามารถคว้าชัยชนะได้ พวกเราหวังว่า พวกเขาจะประสบความสำเร็จ ในการแข่งขัน Emperor's Cup นัดชิงชนะเลิศ และ ACL นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คาวาซากิ เป็นสโมสรใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่เก่งจริงๆ ผมรู้สึกดีใจที่พวกเราชนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เนื่องจากพวกเราคว้าชัยชนะ จึงทำให้2ประตูของชนา ได้รับการยอมรับอย่างสันติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมมีความรู้สึกว่า คาวาซากิ มักจะแข็งแกร่งในเจลีก แต่อ่อนแอใน ACL แต่ปีนี้มันตรงกันข้ามเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ชนานิสัยดี และเป็นที่รักเสมอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ใบแดง คือปัจจัยที่เป็นตัวตัดสินในเกมนี้ มันเป็นการตัดสินที่รุนแรง ที่ต้องไล่เขาออกพร้อมกับใบแดง จากจังหวะเหยียบเท้า ชนะ คุณทำผลงานได้ดีมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่า ชนาธิปจะทำประตูได้ จากนั้นซองระยองก็ทำผิดพลาด และชนา ก็ไม่พลาดที่จะยิงประตู เมื่อชนาธิปยิงประตูที่2ได้ ทำให้ผมคิดว่า เขาน่าจะทำแบบนั้น ตอนที่เขาอยู่ที่ฟรอนตาเล่ ผมรู้สึกดีใจที่ชนะ มาร่วมกันคว้าชัยชนะอีกนัดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันเถอะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทุกคน สำหรับชัยชนะของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ เป็นไปตามคาด ชนาธิปยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม มันคงจะไม่แปลก ถ้าหากเกิดการพลิกล็อก ต้องขอขอบคุณ JDT ที่ทำให้พวกเราเหลืออีกแค่คะแนนเดียวก็จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ได้โปรดพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อคว้าแชมป์ ACL หลังจากที่รอคอยมานาน คอมเมนต์ท่านมาครับ คาวาซากิแข็งแกร่ง แถมชนาธิป ก็ยังยิงได้2ประตู ถือเป็นวันที่น่าประทับใจสำหรับแฟนบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนที่ของชนาธิปยังคงเฉียบคม ช่วงครึ่งหลัง ในนาทีที่ 90 ในขณะที่เขาถูกกดดันจากผู้เล่นคาวาซากิ 2 คน เขาสามารถเคลียร์บอลไปให้กับฝั่งของตัวเองได้ ฉากที่เขาเปลี่ยนส้นเท้า และเลี้ยงหลบด้วยจังหวะเดียว แล้วส่งต่อไปให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มันทำให้ผมถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมาครับ บางทีเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าชนาเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ซองระยองส่งบอลไปให้ใคร เท่าที่ผมเห็นในวิดีโอ ซองระยองส่งบอลไปทางขวา ซึ่งไม่มีผู้เล่นของทีมตัวเอง อยู่ในบริเวณที่ใกล้กับชนาธิปเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ชนาธิปยิงได้2ประตู ผมรู้สึกดีใจที่ฟรอนตาเล่ชนะ ความอัธยาศัยดีของชนาธิปปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเขาทักทายกับผู้เล่นหลังจบเกม โบกมือและจับมือกัน ขณะที่เดินไปรอบสนาม ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หลังจบเกม ชนะจับมือกับสมาชิก และทีมงานของฟรอนตาเล่ พร้อมทั้งโบกมือในขณะที่เดินไปรอบสนาม มันแสดงให้เห็นว่า เขารักทีมฟรอนตาเล่จริงๆ ผมอยากให้ชนะอยู่กับฟรอนตาเล่ต่อไป แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับชนะ ในการแข่งขันเพื่อเป็นผู้เล่นตัวจริงในทีมฟรอนตาเล่ แต่มันก็เป็นเรื่องเศร้าที่เขาจากไป คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่า ชนาธิปผู้ซึ่งไม่สามารถทำประตูอย่างเป็นทางการในเกมเหย้าได้เมื่อปีที่แล้ว และยิงได้แค่เพียงประตูเดียว ในนัดที่เจอกับเอสเพาส์ในรายการลูแวงครับ จะสามารถยิงได้ถึง2ประตู ในเกมที่พบกับฟรอนตาเล่ณสนามโทโดโรกิในปีนี้ ฟรอนตาเล่เอาชนะได้ในเกมนี้ แต่ผมอยากเห็นพวกเขาคว้าชัยชนะในเจลีก อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่า การปล่อยตัวผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์ และชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ก็เหมือนกับกองเชียร์คนอื่นๆ ผมเข้าไปดูในสนาม เพราะผมอยากสัมผัสกับบรรยากาศในการแข่งขัน ACL แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่าเห็นชนาธิปอยู่ในทีมของคู่ต่อสู้ ชนาธิปได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้อง ระหว่างการแนะนำตัวนักเตะก่อน Kick-Off มีหลายฉากที่สัมผัสได้ถึงความผูกพันระหว่างกองเชียร์คาวาซากิกับชนาธิปในช่วงที่สโมสรบีจีปทุมทักทายแฟนๆหลังจบเกม ผมคิดว่าหลายคนคงจะรู้สึกประทับใจในเรื่องนี้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังชนาธิปยิง 2 ประตู ในเกมที่แพ้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป 2-4 ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 กันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าไทยลีก จะมีโควต้าผู้เล่นอาเซียน 3 คน แต่พวกเขา กลับไม่เอาผู้เล่นอินโดนีเซียไปเข้าร่วมทีมเลย ผู้เล่นอินโดนีเซียมีราคาแพงหรือว่าคุณภาพต่ำ มุมมองท่านต่อมาครับ ในอาเซียน ไม่มีใครเทียบกับชนาธิปได้เลย ยกเว้นริโก้ซิมันจุนตัก ที่เกือบจะใกล้เคียงกับเขาแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คงต้องให้ราชาแห่งเปอร์ซิจ้า เข้ามาร่วมในเวทีระดับเอเชีย จะได้ไม่อับอายชาวอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเป็นสโมสรในลีกาวันอินโดนีเซีย ก็คงจะแพ้ 10-0 ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขนาดแชมป์ไทยลีกยังได้0 แต้ม แล้วทีมอินโดนีเซียล่ะจะเป็นยังไง คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่า สโมสรอินโดนีเซียจะเป็นยังไงในรายการ ACL ขนาดระดับสโมสรไทยลีกยังได้0 แต้ม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากเป็นตัวแทนจากอินโดนีเซีย ก็คงจะโดนสโมสรญี่ปุ่นถล่มไป 6-0 มุมมองท่านต่อมาครับ เมื่อก่อน ชนาธิปเคยอยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ใช่ไหม ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่อย่างน้อยชนาธิป ก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆของทีมเก่าได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์ และธีรศิลป์แดงดา เล่นอยู่ในสโมสร BG ปทุม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ชนาธิป สรงกระสินธ์ ยิง 2 ประตูใส่สโมสรเก่า คอมเมนต์ท่านมาครับ สโมสรอาเซียน ที่น่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ มีเพียงแค่แบงคอกยูไนเต็ดเท่านั้น ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า ชนาธิปเจ๋งอะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมชนาธิป ถึงไม่อยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ต่อล่ะ เขายังสามารถยิงประตูทีมเก่าได้อยู่เลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขนาดระดับอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ด ยังได้0 คะแนน แล้วบาลียูไนเต็ดล่ะจะเป็นยังไง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชนาธิป คืออดีตนักเตะของทีมคาวาซากิด้วยนะ และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวสั้นๆว่า ชนาธิปยังคงเฉียบคมอยู่ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยิง 2 ประตู ในเกมที่ บีจี ปทุม แพ้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป 2-4 ในศึก ACL กันบ้างนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยังไงซะ บีจี ปทุมก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ พวกเขาสามารถสู้กับทีมคาวาซากิได้ โชคดีที่ทีมคาวาซากิสามารถเอาชนะได้ ด้วยการยิง 2 จุดโทษ และได้อีก1ประตูในนาทีสุดท้าย มุมมองท่านต่อมาครับ เกมที่พบกับ บีจี ปทุม ต้องยิงให้ได้อย่างน้อย 5 ลูก โดยที่ไม่เสียประตู และเกมที่พบกับคาวาซากิ เอาชนะแค่ 1-0 ก็พอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สกอร์ของ บีจี ปทุมมันคืออะไร แพ้ไปด้วยสกอร์ 2-4 3 นัดรวด ล้มบอลหรือเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ต้องเอาชนะคาวาซากิกับ บีจี ปทุมให้ได้ซะก่อน แล้วค่อยมาคิดว่าจะได้เจอกับใครในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในเกมที่พบกับ บีจี ปทุม จะต้องเอาชนะให้ได้อย่างน้อย 5 ลูก ถึงจะได้อยู่ในอันดับที่ 2 ของกลุ่ม คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากชนาธิปมาเข้าร่วมกับ JDT มันคงจะสุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า JDT จะต้องเอาชนะ BG ปทุมให้ได้ เพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้าน ในขณะที่ก็หวังว่า อูซานจะพ่ายแพ้ให้กับคาวาซากิ และมุมมองของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ช่างเป็นผลการแข่งขันที่เดจาวูสำหรับ BG ปทุมจริงๆ แพ้คาบ้านให้กับ JDT ด้วยสกอร์ 2-4 แพ้คาบ้านให้กับคาวาซากิด้วยสกอร์ 2-4 แพ้เกมเยือนให้กับคาวาซากิด้วยสกอร์ 2-4 มันช่างบังเอิญจังเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page BG ปทุมยูไนเต็ดก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น ชาวอินโดนีเซียและชาวมาเลเซีย หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยิง 2 ประตู ในเกมที่ BG ปทุมพ่ายแพ้ให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป 2-4 ในศึก ACL 2023-24 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ